เรามีซุปตาซานต้าซานตี้ที่จะมอบของขวัญให้กับแฟนๆอยู่ เดี๋ยวเรามี Scoop พิเศษค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าของขวัญของแต่ละคนเป็นอะไรบ้างค่ะ
ขอมอบเป็นของขวัญคริสต์มาสกับ Happy New Year ให้กับแฟนๆของโต๊ะข่าวบันเทิง นี่เลยหูฟังผมใส่ตอนเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเกือบจะได้ใช้ในหนังด้วยนี่กินใหม่อยู่ครับกินใหม่อันนี้ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้คือของที่มีมานานแล้ว
Merry Christmas นะครับผมก็มีหนวดอย่างนี้ก็เป็นซานตาคลอสนะครับผมมีของขวัญมามอบให้แก่แฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับเป็นหมวกใบนี้ครับความจริงผมมีอีกลายหนึ่งเป็นสีขาวนะอันนั้นใช้เองแต่ว่าใบนี้ซื้อมาคู่กันแต่ว่าใบสีดำเนี่ยยังไม่ได้ใช้เป็นของใหม่นะฮะก็ขอมอบเป็นของขวัญนะฮะให้แก่แฟนๆนะครับใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับเป็นหมวกคู่กันนะครับผมรับไปเลยเย้
โอ้โหซานต้าพลนะฮะพลก็อยากจะมอบ สิ่งนี้นี่เลย แก้วน้ำนี้ครับผมช่วงนี้คือผมว่าคนเราน่าจะต้องกินน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเว้นระยะห่างนะครับช่วงนี้อะไรก็คือเราก็ควรที่จะแบบมีแก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองอย่าไปกินปนกับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าผมไปด้วยนี่การ์ตูนน่ารักมากแล้วก็ลายเซ็นผมด้วย special มากๆคือใครได้ไปนะครับคือ ผมบอกเลยว่าผมอันเนี้ยผมเคยใช้แล้วด้วย <laughs> ก็คือแต่คือผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยรับรองว่า คือถ้าได้แก้วนี้ไปคือเหมือน ได้แบบมีผมอยู่ใกล้ๆแน่นอน
ให้เรียกว่าซานต้ามีนแล้วกัน <laughs> สำหรับของขวัญที่อยากจะมอบให้กับแฟนๆเนี่ยก็เป็นของพิเศษเลยครับนี่ ฟุ้ม นี่เลยฮะเป็น photobook box set ของมีนนะครับเป็น limited เลยกับหมวกใบนี้นะครับคือมันเป็นเซตที่มาจากงาน m i l The Fall ที่เป็นงาน fan meeting ของมีน limited ด้วยเพราะว่าในงานเนี่ยก็ไม่ใช่ได้กันทุกคนนะจะมีหมวกที่แบบเป็นลายที่มีนออกแบบเองจะเป็น QR code นะฮะที่ให้ไปทายกันว่า จะเป็นอะไรยังไงต้องไปสแกนแล้วเดี๋ยวไปลุ้นดูว่าจะคืออะไร แล้วก็จะมีเป็น photobook ของมีนนะครับผมที่มีนถ่ายไว้ไม่เปิดให้ดูแล้วกันจะได้เซอร์ไพรส์
แซนตี้ก็เอาของมาแจกให้นะคะ ก็เป็นของส่วนตัวที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากจะส่งต่อให้กับ คุณผู้ชมช่อง3นะคะ ก็คือกระเป๋าใบนี้นี่ค่ะ น้องคนนี้เลย น่ารักมาก ใส่เงินลงไปได้ Good luck ค่ะ more money ค่ะ
ซานต้าพีคก็อยากจะมอบ หัวใจดวงนี้ให้กับแฟนๆทุกคนครับ หัวใจแบบที่ มันเป็นแบบตุบตุบ ปุ้ง
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในวันคริสต์มาสนี้ค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you เนี่ยมีกำไรด้วย Christmas and a Happy New Year แซนตี้ ในชุดไทย
นี่อ้าวหยิบโทรศัพท์สิคะทุกคน
โอ้โหแซนตี้ซันต้า
ค่ะเซลฟี่ค่ะ
เซลฟี่เดี๋ยวนี้
เซลฟี่กันมาค่ะ เห็นของขวัญแล้วนะคะ ว่ามีของใครบ้างรีบเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปโพสต์ใน Facebook ของรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ให้จริงแจกจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ